วันนี้ตอนที่สามนะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเคารพผู้อื่นเคารพผู้อื่นนั้นตามที่เราได้สรุปกันในตอนแรกนะครับก็มีสามส่วนด้วยกัน คือเคารพ สิทธิของผู้อื่น เคารพ ความแตกต่างและเคารพหลักความเสมอภาคและนี่คือเนื้อหาของตอนที่สามในวันนี้ครับ เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการเคารพสิทธิผู้อื่น เราจะมาสำรวจ กันดูนะครับ ว่าสภาพการละเมิดสิทธิผู้อื่นนะครับละเมิดสิทธิเสรีภาพในสังคมไทยเนี่ย มีปัญหาการละเมิดสิทธิอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเริ่มจากตัวของอาจารย์เองนะครับให้อาจารย์เขียนมาคนละหนึ่งข้อนะครับว่าอาจารย์ถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้างเช่นถูกแซงคิว กำลังจะกด เอ ที เอ็ม อยู่นะครับก็มีคนมาแซงคิวกำลังจะซื้อข้าวแกงก็มีคนมาแซงคิวอะไรก็แล้วแต่ครับอาจารย์เขียนมาคนละหนึ่งข้อครับอาจารย์ถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้างเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเชิญมาแปะ ที่บอร์ดครับ เชิญเลยครับ ขับรถปาดหน้า ถูกเพื่อนค้นกระเป๋าสตางค์ ละเมิดเอางานไปก๊อปปี้ โดยไม่บอกอันนี้คือ สภาพปัญหานะครับของการ ละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันนะครับที่เกิดขึ้น ในสังคมไทยของเรา และเป็นปัญหา ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาธิปไตยของเรา ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าตราบใดที่เจ้าของบ้านทั้งหลายยังไม่เคารพในสิทธิของกันและกันการปกครองโดยประชาชนจะสำเร็จได้อย่างไรแผ่นแรก ท่านเขียนว่าท่านเป็นผู้ถูกละเมิดในเรื่องใด แผ่นที่สอง ให้ท่านเขียนว่าแล้วตัวท่านล่ะครับ ได้เคยละเมิดสิทธิ คนอื่นในเรื่องอะไรบ้างครับเขียนมาหนึ่งเรื่อง มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แซงคิว แอบเปิดกระเป๋าสตางค์ของแฟน ดาวน์โหลดงานจากอินเทอร์เน็ตมาปรับแก้มาแปะเป็นผลงานใหม่ของเรา อันนี้ อันนี้ปะครับเรื่องการเอางานมาก๊อปปี้ปะครับ เอางาน ผู้อื่นมาก๊อปปี้ทีนี้ประเด็นคือว่า ใน ครั้งแรก ที่เราเขียนนะครับว่าเราถูกละเมิดสิทธิอะไรบ้าง กับเมื่อเราเขียนว่าแล้วเราเป็นคนละเมิดสิทธิอะไรบ้างเนี่ย เหมือนกันไหมครับ เราถูกแซงคิว แล้วเราก็ เป็นคนแซงคิว เราถูกหยิบของไปใช้โดยไม่ขออนุญาตแล้วเราก็เป็นคนหยิบเอาของผู้อื่นไปใช้โดยไม่ขออนุญาตเช่นกัน สรุปว่าที่มีการละเมิดสิทธิ ที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา ใครเป็นคนละเมิดครับ ตัวเราเองเป็นคนละเมิด ถ้าจะสร้างสังคม ที่ไม่มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกัน ต้องเริ่มต้นที่ใครครับ ตัวเรา นี่คือพลเมืองครับของระบอบประชาธิปไตย เราเริ่มต้นที่ตัวเรา เมื่อเราเคารพสิทธิของกันและกันแล้ว การละเมิดสิทธิหรือการที่เราถูกละเมิดสิทธิ ก็จะ หมดไป กิจกรรมนี้ มุ่งให้เกิดความตระหนักนะครับในเรื่องของการ ตระหนักว่าการละเมิดสิทธิ ที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นเราเองนั่นแหละครับเป็นส่วนหนึ่งของการละเมิดสิทธิ เราไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดอย่างเดียว แต่เราเป็นคนละเมิดสิทธิคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะสร้าง สังคมพลเมืองที่ไม่มีการละเมิดสิทธิของกันและกันก็ต้องเริ่มต้นที่ ตัวเรา ให้อาจารย์หยิบกระดาษมาคนละหนึ่งแผ่นนะครับ ผมจะถาม คำถามสามข้อ ให้อาจารย์เขียนคำตอบลงไปในกระดาษของอาจารย์นะครับ คำถามข้อแรกถ้ามีการเลือกตั้ง เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ อาจารย์จะเลือกพรรคการเมืองใด คำถามที่สอง อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ อาจารย์เห็นด้วยหรือไม่ให้เขียนว่าเห็นด้วย กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ คำถามข้อที่สามครับท่านคิดว่า ประเทศไทย ควรต้องสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่ ถ้าท่านคิดว่าสมควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ให้เขียนว่าสมควรสร้าง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าคิดว่าไม่สมควรก็เขียนว่าไม่สมควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เอาละ ทีนี้เมื่อคำตอบเขียนเสร็จสามข้อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์ เดินไปหา อาจารย์ท่านอื่น ไปหาคนที่ตอบไม่เหมือนอาจารย์ครับกติกาคือให้เดินไปหาคนที่ตอบไม่เหมือนอาจารย์ นะครับหนึ่งข้อ ข้อใดก็ได้ เชิญครับ เริ่มได้เลยครับ ย้ำนะครับย้ำให้ฟังอย่างเดียวถามได้ ห้ามโต้แย้งนะครับนี่เป็นกิจกรรมการฝึกการฟัง ความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากเรานะครับ ทีนี้เอาละครับเมื่อจับคู่ได้แล้วนะครับผมให้เวลาสามนาที นะครับ แล้วพอครบสามนาทีผมจะบอกให้เปลี่ยนพูดคนแรกก่อนครับเริ่มเลยครับสามนาทีครับ ครับตอนนี้ให้สลับ กำลังดำเนินการพูดนะครับถ้าหากว่ายัง คุยกันไม่เสร็จนะครับตอนนี้ให้สลับ อยากให้เขาได้นะครับเราจะผลัดกันฟัง นะครับ โอเคครับ หมดเวลาครับ ครับถ้างั้นผมขอเชิญ ในคำถามข้อแรกนะครับการเลือกพรรคการเมือง ถ้าหากพรุ่งนี้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นท่านจะเลือกพรรคอะไร ขอเชิญมา อธิบาย นะครับว่าสิ่งที่ได้ฟัง นะครับกับพรรคการเมืองซึ่งแตกต่างไปจากที่เราเลือกเหตุผลของเขา ซึ่งเลือกพรรคแตกต่างจากเราคืออะไรนะครับเริ่มต้นที่อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันได้ไป สัมภาษณ์ความคิดเห็นของอาจารย์สราวุธ ทวีทิติมาค่ะจากโรงเรียนวัดโคกขี้หนอนนะคะอาจารย์มีเหตุผลที่เลือกพรรคเพื่อไทยนะคะ อาจารย์บอกว่าเลือกเพื่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านค่ะ
ครับ
ครับของผม ในหัวข้อ การเลือกพรรคการเมืองนะครับ ผมก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์พรรัตน์นะครับหวังวงเจริญโรงเรียนสตรีสมุทรปราการนะครับ อาจารย์เขาเลือกพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าเชื่อมั่นใน สถาบันของพรรคนะครับแล้วก็ระบบการปฏิบัติงานของพรรค ซึ่ง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ในส่วนของผม
มี ใครผิดใครถูกไหมครับ ไม่มี เพราะว่าเป็นสิทธิของประชาชน ในการจะเลือกพรรค ซึ่งตรงกับความเห็นหรือความต้องการของเรา ถามว่าตอนที่ฟังกันเนี่ย เมื่ออาจารย์เจออาจารย์สราวุธเจออาจารย์พรรัตน์แล้วอาจารย์พรรัตน์เลือกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งแตกต่างไปจากอาจารย์อาจารย์รู้สึกยังไงครับ
ความรู้สึกส่วนตัวครับเราก็อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือก พรรคนี้ ก็คงจะเหมือนกันนะฮะเขาอาจารย์เขาก็คงจะคิดเหมือนผมว่า ทำไมผมถึงเลือกพรรคนี้แต่เราก็ฟังเขาเพราะว่าทุกคนมีความแตกต่างครับแต่ไม่ผมไม่ได้แตกแยก
อ่า อ่าแล้วของอาจารย์พรรัตน์ล่ะครับ
ก็ก็เหมือนกันค่ะคืออยากทราบเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกนะคะแล้วก็เวลาที่อาจารย์ให้เหตุผลก็ตั้งใจฟังแล้วก็ยอมรับฟังเหตุผลของอาจารย์ค่ะ
ประเด็นก็คือว่า ทำไมถึงสามารถจะรับฟังกันได้ และสามารถที่จะอยู่ร่วมในสังคมต่อไปได้ก็คือว่าอาจารย์ ยอมรับ ว่าเขามีสิทธิ์จะแตกต่างจากเรา ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอาจารย์พยายามจะไปเปลี่ยน อาจารย์พรรัตน์บอกว่าอาจารย์สราวุธอาจารย์ต้องมาเลือกประชาธิปัตย์ ส่วนอาจารย์สราวุธก็บอกว่าอาจารย์พรรัตน์ เพื่อไทยดีกว่าเปลี่ยนใจมาเลือกเพื่อไทยดีกว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ทะเลาะกันแน่นอน ถูกไหมครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่มาฟังซึ่งกันและกันแล้วเคารพเอาละ เราจะยอมรับว่าเขามีสิทธิ์คิดต่างจากเรา ทั้งคู่คิดแบบนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้ไหมครับ ได้สามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ไหมครับได้ แต่ถ้าเกิดพยายามจะเปลี่ยนปุ๊บ เรียนรู้จากกันและกันได้ไหมครับ ไม่ได้มีแต่ตีกันและสังคมไทยที่ตีกันก็เพราะว่าเราพยายามจะไปเปลี่ยนอีกคนหนึ่งให้มาคิดเหมือนเรา เมื่อไม่ยอมก็ ทะเลาะกันเพราะนั้นความปรองดอง ความสมานฉันท์นั้นไม่ได้แปลว่าต้องมาคิดเหมือนกัน แต่คืออะไรครับ คือการเคารพกันนั่นเอง ครับขอเสียงปรบมือครับให้กับอาจารย์สรวุฒิและอาจารย์พรรัตน์ครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่สองนะครับท่านเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ขอเรียนเชิญครับคู่ของอาจารย์ที่ได้พูดคุยกันในประเด็นนี้ครับเรียนเชิญครับ ให้อาจารย์ได้พูดนะครับ ในสิ่งซึ่งอาจารย์ได้ฟังมาจากอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเห็นต่างจากอาจารย์เชิญครับ
ค่ะดิฉันนวลจันทร์นะคะดิฉันสนทนากับน้องสมฤทัย ถึงประเด็นว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญนะน้องเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยน้องเขาตอบว่าเขาเห็นด้วย ดิฉันไม่เห็น น้องเขาบอกเห็นด้วยเขาโดยเขาให้เหตุผลว่า เอ่อถ้าเปลี่ยนเป็นการเลือกเขตละหนึ่งคนเนี่ย ชาวบ้านจะเข้าใจง่ายเลือกง่าย นะคะวิธีการก็ง่าย ดิฉันรู้สึกว่าถามแค่นี้ไม่พอก็จึงถามต่อ ถามต่อเอาแล้วหนึ่งคนถ้าหากว่าสสในเขตนั้นเป็นสสที่ทำงานไม่ดีล่ะ หรือไม่ได้บริการประชาชนล่ะประชาชนจะ ประชาชนจะแย่ไหม น้องก็บอกว่าเออก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทีนี้ผัดกันบ้างให้อาจารย์สมฤทัยได้พูดกลับบ้างนะครับ
ฝ่าย
ที่ได้ฟังอาจารย์นวลจันทร์มาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งต้องการจะ ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะก็ได้คุยกับอาจารย์นวลจันทร์นะคะ ขออาจารย์นวลจันทร์ก็คือไม่เห็นด้วย เพราะว่าเห็นว่าการเลือกแบบเก่าเนี่ยประชาชนเข้าใจอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเปลี่ยนการเลือกตั้งใหม่ ไม่ทราบว่ามันเป็นผลประโยชน์ให้กับพรรคใดพรรคหนึ่งหรือเปล่าค่ะ
ครับ ทีนี้ สิ่งซึ่งเป็นความรู้สึกของอาจารย์นะครับอาจารย์นวลจันทร์เมื่อได้ฟัง ความคิดที่แตกต่างไปจากความคิดของอาจารย์อาจารย์รู้สึกอย่างไรครับ
ฮึก่อนค่ะฮึในใจก่อนเฮ้ยทำไมเขาคิดไม่เหมือนเราเฮ้ยเหตุผลเขาเป็นยังไงมันจะมีแวบหนึ่งของใจคล้ายๆอยากจะจูงน้องเขาให้คิดเหมือนเราแต่เราก็ลดทิฐิตรงนั้นว่าเออน้องเขาคิดของเขาก็ได้เดี๋ยวบางทีเราฟังไปฟังมาเราก็ชักจะโน้มตามน้องเขาไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยต่างคนต่างจะมีข้อมูลไม่พอนะ เรายังศึกษาข้อมูลไม่พอแล้วเรามาคุยกันเนี่ยน้องแน่ใจไหมว่าหนึ่งคนน่ะดีระบบหนึ่งคนดีแล้วเราระบบหลายคนดีเราแน่ใจไหมเราก็ไม่แน่ใจคิดว่าข้อมูลเรายังไม่เพียงพอแก่การตัดสินใจ
ครับแล้วอาจารย์สมฤทัยล่ะครับเมื่อได้ฟัง ความคิด ที่แตกต่างไปจากของอาจารย์อาจารย์คิดว่าแก้ไขเป็นเขตละคนแล้วดีแต่ว่าอาจารย์นวลจันทร์บอกว่าสามคนดีกว่า อาจารย์รู้สึกยังไงครับเมื่อต้องฟังสิ่งซึ่งแตกต่างไปจากความคิดของอาจารย์
คือโดยภาพรวมตัวเองก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงอยู่แล้วด้วยอะค่ะพอได้ฟังอาจารย์พูดขึ้นมาอย่างนี้เออตัวเองก็พยายามคิดว่า อาจจะมีส่วนที่อาจารย์พูดว่ามันจะสร้างความยุ่งยากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสรุปได้สองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินกัน ว่าใครผิดใครถูกให้ฟังกันก่อน และเราจะสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ ถ้าหากเราฟังซึ่งกันและกันใช่ไหมครับขอเสียงปรบมือครับให้กับอาจารย์นวลจันทร์และอาจารย์สมฤทัยครับ คำถามที่สามนะครับ ประเทศไทยควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่มีท่านใดบ้างครับที่คุยเรื่องนี้ ผมรู้อยู่ทางนี้ โอเคครับถ้างั้นอาจารย์เชิญครับ คำถาม ประเทศไทยควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือไม่เริ่มที่อาจารย์ครับ
อาจารย์ว่าเห็นสมควรสร้าง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ว่าหนึ่งเหตุผลคือสามารถให้พลังงานได้มาก สองพลังงาน นิวเคลียร์จะไปทดแทนพลังงาน อื่นในระยะยาวได้สามคุ้มค่าการลงทุน และข้อที่สี่คือมีหลายประเทศที่ได้มีการศึกษาพลังงานตรงนี้อยู่ครับนั่นคือเหตุผลที่ให้สร้างของอาจารย์
ครับ
อาฮามะนะครับผม
อาจารย์ธรรมะครับเชิญครับ
ท่านให้ความเห็นมาว่า ไม่สมควรสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะว่า ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของประเทศเรา เพราะฉะนั้นในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้น จะต้องมีความรู้ ต้องรู้ว่าโทษกับประโยชน์ อันไหนจะคุ้มค่ากว่ากันครับนั่นคือเหตุผลของอาจารย์นะครับ
ครับสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับหัวใจของเรื่องความแตกต่างคืออะไรครับอย่าพยายามไปเปลี่ยน ให้เขามาคิดเหมือนเรา เริ่มต้นคือต้องเริ่มต้นด้วยการฟังเขาว่าเขาทำไมคิดต่างจากเราและเคารพว่าเขามีสิทธิ์จะคิดต่างจากเรา และเมื่อต้องตัดสินใจต่อปัญหานั้น ก็ต้องมีข้อมูล มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับทั้งสองท่านก็อาจจะไปหาข้อมูลมาแล้วมาแลกเปลี่ยนกันสุดท้ายก็มาเลือกครับบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง และข้อมูลใช่ไหมครับว่าเราควรจะเลือกทางไหนโดยไม่ทะเลาะกัน นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้นะครับจากกิจกรรมนี้แบบเดียวกันกับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์สามารถจะให้การบ้านกับนักเรียนไปค้นมา ฝ่ายเห็นด้วยฝ่ายไม่เห็นด้วยอะไรก็แล้วแต่ไปค้นมาแล้วก็เอาข้อมูลมาคุยกันบนพื้นฐานของการฟังซึ่งกันและกันกิจกรรมต่อไปของวันนี้นะครับคือเรื่องของการ เคารพ หลักความเสมอภาค ให้อาจารย์ทุกท่าน ระบุ อาชีพในสังคมนะครับมาคนละหนึ่งอาชีพสิครับแล้วผมจะเขียนบนกระดาน อาชีพอะไรก็ได้ครับจะอาชีพ ยากจนร่ำรวยอะไรก็ได้ครับ แพทย์ ครู นักธุรกิจ ชาวนาแท็กซี่ ทนายความ อันนี้เป็น อาชีพต่างๆในสังคมของเราใช่ไหมครับที่อาจารย์ระบุ ฐานะ ของอาชีพต่างๆเหล่านี้ในสังคมเนี่ยนะครับมีใครอยู่สูงกว่าใคร มีใครต่ำกว่าใครครับ ใครสูงกว่าใครสูงสุดเนี่ย รวมๆว่าใครสูงกว่าใครต่ำกว่า เราจะดูจากอะไรครับถ้าดูจากในแง่ของทางเศรษฐกิจ ก็รายได้ถ้ารายได้นี่ก็นักธุรกิจนักบริหาร อยู่สูงสุดนะครับกรรมกรชาวนานี่ อยู่ต่ำสุดถูกไหมฮะ นี่อันนี้จนสุดด้านความรู้ล่ะ อ่ะแพทย์ ทนายความใช่ไหมครับ เออ แต่คนต่ำสุดก็ ก็กรรมกรชาวนาอยู่ดีใช่ไหม อ่าหมอนวด นะฮะ แท็กซี่ นะครับ ถ้าเกิดอำนาจ ถ้าอำนาจก็นักการเมืองข้าราชการใช่ไหมครับ อ่า ก็อยู่ต่ำสุดอยู่ดีนะครับชาวนากรรมกร แต่คำถามคือว่า ถ้าหากว่ามีความแตกต่างแบบนี้เนี่ยตอนที่เราปฏิบัติ กับตัวของเด็กนักเรียน ซึ่งมีพ่อแม่ ที่รวย แล้วก็จน มีพ่อแม่ซึ่งมีอำนาจมาก กับไม่มีอำนาจเลย มีพ่อแม่ซึ่งความรู้มาก จบด็อกเตอร์ กับพ่อแม่ซึ่งจบป สี่ เราควรปฏิบัติต่อนักเรียนเหล่านั้นอย่างไรครับ เท่าเทียมกัน เราควรปฏิบัติต่อนักเรียนเหล่านั้นไม่ว่าพ่อแม่ของเขา จะแตกต่างสูงต่ำกันอย่างไร เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่าง เสมอภาคกัน นะครับเพราะอะไรครับเพราะประชาธิปไตยนั้นเมื่ออำนาจสูงสุดของประเทศ ได้กลายเป็นของราษฎรทั้งหลายประชาชนทุกคนก็ร่วมกันเป็นเจ้าของประเทศ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า นั่นแปลว่าทุกคนล้วน เสมอภาคกัน ในช่วงก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับสังคมเป็นแนวดิ่ง นะครับ ต่ำสุดนี่คือใครครับ ไพร่ ไพร่ต่ำสุดใช่ไหมฮะ แล้วก็ ท่านก็ทรงแบ่งอำนาจ ให้อัครมหาเสนาบดี เสนาบดีเจ้าพญาพญาขุนเวียงวังคลังนาเป็นชั้นๆลดหลั่นลงมา คนอยู่สูงกว่าจะมีอำนาจสั่งคนอยู่ต่ำกว่าให้ต้องปฏิบัติตามคนอยู่ต่ำกว่ามี หน้าที่ต้องทำตาม คนอยู่สูงกว่าแต่ขณะเดียวกันก็จะมีอำนาจ สั่งคนอยู่ต่ำกว่าเราไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่เจ็ด ท่านทรงบอกว่าอำนาจสูงสุด อันเป็นของพระองค์นั้น ท่านขอมอบให้กับราษฎรทั้งหลาย เกิดอะไรขึ้นครับก็แปลว่า ราษฎรทั้งหลายก็ขึ้นไป สูงสุดหมดถูกไหมครับเกิดอะไรขึ้น เมื่อทุกคนขึ้นไปสูงสุดหมด สังคมจากแนว ดิ่งก็กลายเป็นแนว ระนาบครับ แล้วจาก จุดนี้เองครับเมื่อทุกคนเป็นเจ้าของประเทศอย่างเสมอกันแล้วเนี่ย การที่คนคนหนึ่ง รวยกว่าอีกคนหนึ่ง ก็เป็นแค่ ความแตกต่าง แตกต่างแต่ เสมอกัน การที่คนคนหนึ่งมีความรู้มากกว่าอีกคนหนึ่ง ก็เป็นแค่ความแตกต่าง แตกต่างแต่ เสมอภาคกัน คนคนหนึ่ง มีอำนาจในทางการเมืองในทางการปกครองอีกคนหนึ่งไม่มี ก็เป็นเรื่องของความแตกต่าง คนหนึ่งเป็นเจ้านาย อีกคนเป็นลูกน้องก็เป็นเรื่องของความแตกต่างเป็นการแบ่งงานกันทำในสังคม แตกต่างแต่เสมอภาคกัน จะอยู่ร่วมกันก็ต้องเคารพ ซึ่งกันและกัน เคารพหน้าที่เคารพหลักความเสมอภาคนะครับนี่คือสังคมของระบอบประชาธิปไตย ความเสมอภาคเริ่มสร้างได้ที่เรา ทุกคนครับ ถามว่า ในโรงเรียนเนี่ยเราอยู่กันยังไงครับในโรงเรียน สูงสุดคือผอ.ผอ.ก็สั่ง ครู นะครับแล้วครูก็ไปสั่ง นักเรียนผอ.ก็สั่งพาโรง สั่งแม่ค้าผอ.อยู่สูงสุดใช่ไหมครับผอ.คือความถูกต้อง ส่วนครูมีหน้าที่ทำตามความถูกต้อง ของผอ.นักเรียน ก็มีหน้าที่ ต้องทำตามที่ครูสั่งมา และเหนือผอ.ขึ้นไปคือใครครับผอ.เขต แล้วเหนือไปอีกคือใครครับ เลขาธิการสพฐ.สั่งกันเป็นชั้นๆ สุดท้าย ทุกอย่างก็มาลงที่ นักเรียนนักเรียนก็มีหน้าที่ครับทำตามที่เขาสั่งมา ผมถามว่า เราจะสร้างพลเมืองได้ด้วยกระบวนการเช่นนี้หรือไม่ พลเมืองคือผู้ต้องคิดเป็นใช่ไหมครับต้องพึ่งตัวเองได้ก็ต้องคิดเป็น จะคิดเป็นได้ด้วยวิธีการถูกสั่งให้ทำไหมครับ ไม่ มันต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับให้ในโรงเรียน เป็นแนว ระนาบครับ และเคารพ การทำหน้าที่ของกันและกัน นักเรียนก็ต้องเคารพการทำหน้าที่ของครู ขณะเดียวกันครูก็ต้องเคารพ ในความเป็นมนุษย์และเป็นพลเมืองของนักเรียน ทุกคนเคารพ ซึ่งกันและกัน เราลองมาสมมุติ นะครับ ใน ผู้สัมมนา ก็มีทั้งท่านที่เป็นผอ.กับท่านที่เป็นคุณครู นะครับผมจะลองสมมุติบทบาทดูนะครับให้เราลองสมมุติตัวเองดูมาเป็นบทบาทของคนที่ ต่ำกว่าเรา ต่ำกว่าเราในความคิดของเราเนี่ยนะครับลองสมมุติดูสิครับ ว่าถ้าเราอยู่ในจุดซึ่ง เราคิดว่าเขาต่ำกว่าเราเนี่ย แล้วเราอยากจะบอกอะไร กับตำแหน่งที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้ ท่านซึ่งเป็นผอ.ผมจะสมมุติให้ท่านเป็นภารโรง ทุกท่านวันนี้นะครับจะเป็นภารโรง โจทย์ก็คือว่า ท่าน อยากจะบอกอะไรกับผอ.ครับท่านเขียนบนกระดาษแปะนะครับแล้วเชิญมาแปะได้เลยครับ เชิญครับ ส่วนท่านที่เป็นคุณครูนะครับตอนนี้ ท่านเป็นนักเรียนครับ ถ้าท่านเป็นนักเรียนท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณครูครับ ท่านเขียนมา เชิญครับเขียนเสร็จแล้วเชิญมาแปะได้เลยครับ เคล็ดลับของเรื่องนี้คือสลับบทบาทกันดูครับให้คนซึ่ง อยู่สูงกว่าเนี่ยลองมาอยู่ในบทบาทที่ต่ำกว่าดูบ้าง เพราะอยู่ต่ำกว่าเนี่ยเราจะเข้าใจหลักความเสมอภาคทันที นะครับเมื่อผอ.นะครับได้กลายเป็นนักการภารโรง ดูซิว่าผอ.ซึ่งเป็นภารโรงแล้วเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับผอ.บ้าง ช่วย ขึ้นสองขั้นให้ทุกปีอันนี้ขอสองขั้น ให้ผอ.แต่งตัวสวยๆหน่อย คนอื่นเขาไม่รู้ว่าใครเป็นผอ. ผอ.ครับ เวลากลับบ้านแล้วช่วยปิดหน้าต่างด้วยได้ไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะฮะ ที่ที่ภารโรงเขาบอกนะครับคือนี่คือตัวอย่างของกิจกรรม นะครับที่พอเราสลับบทบาทปุ๊บเนี่ย เราจะตระหนักทันทีว่า เมื่อเราถูกปฏิบัติไม่เสมอภาคเมื่อไหร่เนี่ยเราจะ อยากได้ความเสมอภาค นะครับทีนี้มาดูบ้างนะครับถ้าหากว่า คุณครูนะครับณวันนี้คุณครูลองสมมุติบทบาทเป็นนักเรียน อยากให้คุณครูเตรียมการสอนให้สนุกไม่น่าเบื่อ อันนี้แสดงว่าที่ผ่านมา ไม่ค่อยเตรียมการสอน <laughs> ครูขาสอนให้สนุกสนุกหน่อยหนูอยากเรียนอย่างมีความสุขเอาใจใส่การสอนให้มากขึ้นนะ ครูจะถูกเรียกประชุมตลอดเวลา อันนี้บอกผอ.ด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> สอบถามความต้องการในด้านการเรียน สอบถามเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้านด้วย ถ้าคุณครูสามารถจะทำได้ ให้ครูมีความยุติธรรม แสดงว่านักเรียนรู้สึกว่าบางทีครูก็ไม่ ยุติธรรม ความยุติธรรมคือการปฏิบัติกับทุกคนอย่าง เท่าเทียมกัน คุณครูควรพูดกับนักเรียนอย่างไพเราะ ตอนนี้คุณครูสามารถพูดได้แล้วครับอย่างไพเราะกับนักเรียนแล้วก็อย่าบ่นมากนัก อันนี้เป็นความคาดหวังนะครับจากนักเรียนที่อยากจะบอกกับคุณครู ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เมื่อท่านเป็นนักเรียนท่านอยากได้รับการปฏิบัติจากคุณครู คุณครูทุกท่านเมื่อท่านกลับไปโรงเรียนแล้วท่านสามารถทำได้ ทุกข้อเลยครับท่านผอ.ครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเมื่อท่านเป็นภารโรงท่านอยากได้จากผอ.ตอนนี้ท่านกลับไปโรงเรียนท่านสามารถทำได้ทุกข้อเลยครับ นี่เป็นกิจกรรมสาธิต ให้เห็นว่า ถ้าเราสลับบทบาทกันดู มาอยู่ในจุดซึ่งอยู่ต่ำกว่าเราเราจะเกิด ความเข้าใจขึ้นมาทันที ว่าความเสมอภาคนั้น คืออะไรเราจะ เข้าใจทันทีนะครับเมื่อเราถูกปฏิบัติ อย่างไม่เสมอภาคถ้าหากว่าเราสามารถสร้างสังคมที่ เสมอภาคกันขึ้นมาได้สังคมไทยก็จะประสบความสำเร็จกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถ้าตราบใดที่สังคมยังเป็นแนวดิ่ง ถึงแม้จะมีเลือกตั้งเราก็จะได้แต่เพียงชนชั้นปกครองใหม่ ที่มาจากการเลือกตั้งครับ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจะเกิดได้ประชาธิปไตยซึ่งเป็นการปกครองโดยประชาชนจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อสังคมนั้นเป็นแนว ระนาบครับถึงจะเกิดการปกครองโดยประชาชนแตกต่างกันได้ครับแต่เสมอภาคกัน และความเสมอภาคกันนั้นไม่ได้เกิดจากอะไรครับแต่เกิดจากการปฏิบัติกัน ของพวกเราล่ะครับ ต่อกันและกัน ให้เสมอภาคกัน และสังคมที่เสมอภาคกันอันเป็นรากฐานของประชาธิปไตยก็จะเกิดขึ้นมาได้จากการลงมือปฏิบัติของเราครับ และวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเคารพผู้อื่น ซึ่งมีในสามเรื่องด้วยกันนะครับคือเคารพสิทธิผู้อื่น เคารพความแตกต่างและเคารพหลักความเสมอภาคก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ผมขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับ